สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง MM EQ Channel วันนี้เราจะมาทำย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง อันนี้เรามีอะไรบ้าง เตา modify จากใคร
แล้วก็ต้องมีไม้ด้วย
modify จากใครครับ
ปลา
คุณตาหยัน และนี่เรากุ้งแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ กุ้งไซส์ใหญ่
แล้วมีกุ้ง
แล้วก็
แคะ
หัวไข่ หัวมัน
อุ๊ยยังเป็นอยู่เลยเนาะ
ช้อนมาเป็นๆเลย
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ อันนี้เราก็ทำการอะไรลูก อบกุ้ง
ผมพุ่งอยู่ในเตาที่เราที่ตาประดิษฐ์มาให้
มาขึ้นให้หน่อย
แวว
แล้วก็ตก ว่ามา
ไม้ยายหรือเตียง
ไปทิ้งถังขยะไปเลยลูก
คิว
อุ้ย
มันร้อนมันสั้นเกิน
ตกพื้นเลย ต้องเอาไปล้าง
โอ้ย
แม่ความ
หืม
กุ้งไม่กิน
กุ้งมันจะเดินกินริมริมอ่ะ
อ๋อไม่ต้องให้มัน
ไม่เดี๋ยวมันขึ้นมากินเองถ้าเราเผลออ่ะ
เป็นไรโควิด
อีคิวเพิ่งเอาอะไรมาลูก
อาหารปลา
อาหารปลาเพิ่งไปซื้อปลามาจากจตุจักรใช่ไหมลูก
ใช่
เมื่อวานตัดทุ่มไปจากจักร
นี่ไง มีกุ้งแคะด้วย
เหรอ
แต่มันจะอยู่ริม
กุ้ง
ไปเลยตอนเย็น
บ่อ
เหรอ
เดี๋ยวคิวให้ดูใกล้ๆนี่คือกุ้ง
ตัวที่ไหนละปลาทองอ่ะ
นี่คือกุ้ง
เมื่อกี้เจออ่างเหรอเจอไทยเทวีเหรอ
นี่กุ้ง
คิว
นี่ใกล้
เมื่อกี้เจอไทยเทวีเหรอ
อาหารปลาเริ่มจะหมดไป
อบกุ้งไว้ข้างในนะคะ
ปลาอะไรกินหมดแล้วเนี่ยคือ
ดูกุ้งเกือบได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับ
ไม่
นี่ เช็คอ่ะ
กุ้งตัวเล็กกับตัวใหญ่ต่างกันยังไง
กุ้งตัวเล็กมันจะมีเป็นกุ้งหัวไข่
เป็นตัวเมีย
ตัวใหญ่ก็คือหัวมัน ก็คือว่ากุ้งตัวเล็กเป็นตัวเมีย กุ้งตัวใหญ่เป็นตัวผู้ นี่สังเกตหัวมัน จะเป็นหัวมันไข่ไข่
รอบนี้ไม่เน้นความเป็นระเบียบ
รอบนี้
คิวเป็นคนเรียน มีฟืนแบบที่พวกไม้หอมๆอะหอมมาก
ครับ
ไก่
ไก่ คิวไปหมักไก่มากับคุณยาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนลูกเพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวให้กุ้งเสร็จก่อนลูก
รอกุ้งก่อน เอาวางไว้ก่อน
คิวมาหนีบกุ้งมาย่างครับ นี่ฝั่งนี้ครับ กุ้งอยู่นี่ครับ
ยัง ถูก
นี่นี่นี่เออ นี่ ที่อย่างนี้ครับ นี่อันนี้ไว้ข้างล่างลูกที่มันคนไอเนี่ยตรงเนี้ย ครับ ชุบ เออวางครับ
แม่ไม่ต้องมาฟ้องกระจาด
มา โอเค เอาอีก เอาอีกครับ
เก่งไหม
เก่งครับ
ทำมา วางกุ้งโดดนะ
เอ๊ะ
ก็ กุ้งโดด
โอเค ไอ้ตัวนึงครับ มาวางตรงนี้ วางตรงนี้ครับ
ใหญ่ไหม
โอเคครับ
ปลาแคะเหรอ
ไม่ไม่จะเป็น
เสร็จไปแล้วหนึ่งรายการ
กุ้งของเรา
ไหนจับขึ้นมาหน่อยสิ
ร้อนไหมอ่ะ อ๋อหายร้อนแล้วอ้า ร้อนร้อนร้อน
แล้วคนกินกุ้งคือ
พี่เอง
อีคิวอะครับ
กินไก่ แล้ว
เสร็จแล้วนี่กุ้งของพี่เอ
ไม่ใช่
ม <laughs> นี่กุ้งของอีคิวแต่คิวไม่กิน
แม่หนูไม่กินหนูกินตัวเล็ก
โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นย่างไก่บวกกับอบไก่พ่ออามกำลังจะปิดเตาอีก15 นาทีมาดูกันใหม่ ผัดจนควันขึ้นขโมงโฉงเฉงข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขามาลุ้นอีคิวไปไหนเนี่ยไก่ย่างถูกเผา
หลังจากผ่านไป5 นาที
ไฟลุกขึ้นมาแล้วปาม
นี่คือตอนที่เรามากินกัน
ถ้าเกิน3 เมตรอะ
ดาดา ดาดา ดา
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah.